สวัสดีครับ หลวงกิจมาแล้ว หลวงกิจมาหาบ้านให้เพื่อนๆครับ เวลาซื้อบ้านจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมันรถตระเวนหาหลายที่ วันนี้มาร้านสอสุพรรณค้าไม้ครับ บ้านหลังนี้ขาย 250,000 บาทครับ บ้านหน้ากว้าง 3 เมตร ลึก6เมตร50พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 19.5 ตารางเมตรนะครับ นี่คือด้านหลังนะฮะ นี่ด้านหลังอาจจะมีสิ่งของเกะกะวางนิดหน่อย อันนี้ไม่ว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมภายในตัวบ้านนิดหนึ่งบ้านทรง ปกติกิติจะเรียกว่าบ้านทรงจั่วซ้อนหน้า มีรางเข้สันตะเข้แต่ขอเรียกว่าทรงมะลิลาแล้วกัน นะครับ เพราะว่าก้ำกึ่งอยู่ มีรางเข้ด้านหน้า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมภายในบ้านนะครับ บันไดทางขึ้นนี่กว้างถึง1เมตร20 1เมตร20นะฮะระเบียงเมตร50นะฮะกว้างมาก3ขั้นบันไดความสูงประมาณสัก60ถึง70เซน นะครับ ขึ้นมาถึงก็เจอมานั่งเป็นรูปตัว L ฝุ่นจับแล้วว่าอยู่ติดถนนใหญ่ดูที่รถวิ่งตลอดเวลา นะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำบ้านไม้เขาทำไม้ด้วย โรงงานก็ติดที่เขาวางไม้ฝุ่นบ้านด้วยฝุ่นดินด้วย แล้วก็ไม่ได้ปัดกวาดลงสีไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปลงหน้างานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่บานประตูเป็นบานประตูสไลด์นะฮะ เดี๋ยวมันปิดเปิดประตูสไลด์ดูนะฮะ เรายังไม่ ใส่ตัวจับนะครับท่านผู้ชม นี่หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับ ความสูง2เมตรนะฮะ ความสูง2เมตร เปิดประตูเข้ามาก็เจอห้องนอนนะฮะ ขนาด3เมตรคูณ3เมตร50แต่ว่านั่นแหละครับ พื้นไม่ได้ปัดฝุ่น เดี๋ยวก็ลงสีให้ใหม่ไม่ต้องกลัวครับ นี่ก็คือห้องบริเวณภายในห้อง นะครับฝ้าเพดานฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม ห้องนอน3คูณ4มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำด้วยครับท่านผู้ชม ส่วนห้องน้ำนี่ก็1เมตร50นะครับ ฝาภายในนี่ก็ตีแนวตั้งนะฮะฝ้าเพดานตีแนวเรียบนะตรงห้องน้ำนะฮะ พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำ แล้วก็บานประตูสไลด์นะในห้องน้ำนะ1เมตร50หมายถึงว่าปู ตีสมาร์ทบอร์ดไว้ปูกระเบื้องครับ ความสูงนะ ส่วนพื้นก็ตีสมาร์ทบอร์ดไว้ปูกระเบื้องเทปูนได้เลย นะครับ โอเคครับ นี่คือบ้าน 19.5 ตารางเมตรของส.สุพรรณค้าไม้จังหวัดสุพรรณบุรี พูดผิดแล้วครับส.สุพรรณค้าไม้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปพร้อมราคา 250,000 บาท วันนี้หลวงกิจพูดผิดไปนิดหนึ่งขอประทานโทษด้วยนะครับ ถ่ายตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนี้ร้อนนะ ร้อนจริงๆ ชี้เป้าซื้อบ้านซื้อเลยครับ ราคาถูกมากๆครับ วันนี้ต้องลาก่อนครับ สวัสดีครับ